ขนาดครับเหยื่อจิ้งหรีดครับ โอ้นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกครับนี่ โอ้นี่ปลาดุกครับ เบ้ยพี่น้องโอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับโอ้โห ปลาดุกครับผม โอ้ติดปลาเค็งครับโอ้ โอ้ ปลาเค็งใหญ่ครับ อืมปลาเค็งครับ โอ้ ติดเลี้ยงคันเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดเลยโอ้ปลาเค็งมันใหญ่ปลาเค็งครับ ปลาเค็งครับผม เค็งสามตัวเลยครับ อืมเข้าตาเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวน้อยทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะกสิพามาใส่เบ็ดนะครับผม หลังจากห่างหายไป มือสองมือนะครับผม เพราะว่าจะมาซ้ำไม้เดิมนะครับว่าเที่ยนั้นฝนตกครับก็จะมาแก้มือใหม่ครับ เหยื่อเฮาก็จะเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม แต่ผมจะให้เบิ่งเหยื่อนะครับพี่น้องจะเป็นจิ้งหรีดนะครับนี่ครับ ครับผมแล้วก็ไม้เฮาใส่ก็สิมองนี้นะครับผมไม้เดิมนะครับก็สิใส่ลงไปแถวนี้นะครับผมนี่ครับ ใส่มานี่เนาะครับนี่ครับแถวนี้เนาะครับผม หลังแรกเขาก็จะเอาตรงนี้เลยนะครับผม วิธีการเกาะเหยื่อเนาะครับนี่ครับเกาะตรง ตรงปีกแบบนี้ด้วยครับ นี่ครับผมเกาะแบบนี้ครับนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้เนาะครับผมนี่ครับ เกาะจิ้งหรีดครับผมซื้อเพิ่นมาตลาดครับผมห้าสิบบาทเนาะครับ ครับหลังแรกเขาก็สิลงตรงนี้เลยเด้อครับผม พี่หญ้ายังออกดีๆเด้อครับ เวลาป่านมามันก็สิสวบเลยครับผม ต้องดูว่าฝนสิตกวันเนาะครับผมคืนนี้ครับ มาแก้มือไหมครับเหมือนฝนตกแห้งขนาดเลยครับผม ครับประมาณนี้เนาะครับผมนี่ครับขั้นแรกเขาเนาะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามเนาะครับ ถ้าฝนบ่ตกเนาะครับผม คือมาแล้วครับพี่น้องนะ เดี๋ยวลุ้นกันตอนยามด้วยครับผม นั่งรอฝนตกครับผมฝนตกครับโอ้ย ฝนก็ตกลิ้นอยู่ครับผมยังบ่หายดีเด้อครับผมฝนก็ตก ตลอดนะครับก็เลยสิยามให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม ก็สิยามรอบเดียวเด้อครับผมก็สิกลับบ้านครับเพราะว่าตอนนี้ก็ สามทุ่มแล้วครับ รอบเดียวเด้อครับผม ไปเลยครับผม เบ็ดพันนังสี่เนาะ ลุ้นกันเลยครับผม โอ้ติดปลาเค็งครับโอ้ โอ้ ปลาเค็งใหญ่ครับ ขอปลดด้วยครับผม เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ตัวแรกแหกมันเฮาเนาะครับผม ลุ้นกันยาวๆเลยนะครับ นี่ครับผมหลังสองเฮาเนาะครับ อืมปลาเข็งครับ โอ้ ติดเลี้ยงคันเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดเลยโอ้ปลาเข็งมันใหญ่คักใหญ่เนี่ย ใส่เหยื่อเนาะ มาลองเหยื่อนี่เบิ่งเด้อครับผม เพราะว่าบ่เคยใส่จักเทื่อนะครับผมเหยื่อจิ้งหรีดครับ อือติดอีกแล้วครับผม อืมปลาเข็งครับ อืมปลาเข็งครับ อืมปลาเข็งครับผม เข็งสามตัวเลยครับ อืมเข้าตาเลย ไปครับ ปลาดุกเป็นตามีเนาะครับพี่ ปลาดุกเป็นตามีขนาดนี้ครับ แต่บ่มีว่ะโอ้โห เบ็ดคันนี้คันนี้มันเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อครับผมไปครับ ลุ้นกันเบ็ดคือหมูมันสิวะ เบ็ดก็เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง เอ้าหลุดเสยว่ะ หลุดครับพี่น้อง หลุดครับผม ครับผม ไปครับผม ยังยังครับ โอ้ฝนบ่ตก คันฝนบ่ตกไคอยู่ครับผม เหี่ยเบิดเนาะครับ โอ้เหี่ยบ่เบิดครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะครับผมเหยื่อจิ้งหรีดครับ นี่ครับ นี่ครับก็สิดินน้ำได้แบบนี้นะครับผมนี่ครับขึ้นนี้ตอนขึ้นนี้เนาะครับผมก็ได้ปลา คอสองตัวครับแล้วก็ปลา ปลาเข็งอีกสามตัวนะครับผมก็มีแต่แม่ใหญ่อยู่ครับ ครับรุ่นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผม ฝนตกแห้งครับพี่น้องเพิ่งเช้านี่ครับก็ตกลิ้นอยู่เด้อครับตอนนี้แต่ว่าผมเอากล้องมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม ใส่เบ็ดก็ยังบ่แล้วอยู่เด้อครับผมฝนตกก่อนครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับว่าช่องจะเป็นยังไงเนาะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีช่วงเช้าเนาะครับ มื้อนี้ ก็สิพามากู้เบ็ดเด้อครับผมตอนเช้าครับเมื่อคืนกับฝนตกตลอดเด้อครับผมเมื่อคืนนี้ครับ ขึ้นก็ได้ปลาเข็งสามตัวครับปลาค่ออีกสองตัวเนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งรอบเช้ากันเนาะครับผมว่าเขาจะหมานบ่ครับผมฝนตกตลอดทางเลยครับเมื่อคืนตลอด จนบ่ถ่ายทำบ่ได้เลยครับผมก็มาถ่ายทำในช่วง สุดท้ายครับก็เลยมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ดูว่าเขาจะได้จักตัวบ่เนาะยามเช้าครับ ได้เนาะรอบเช้านี่ สามคันแล้วครับผม ยังบ่มีแววจะติดคันเลยครับ ฟ้าเหลี่ยมมันขึ้นครับ เนี่ยเบิดครับโอ้ น้ำนี่น้ำปลาดุกมักขนาดนี้นะครับ เบ็ดปริศนา มาเกือบเบิดแล้วครับผมเบ็ดหายสองหลังแล้วครับ โอ้ คันนี้คือหมูมันสินี่ โอ้หมูมันสิวะ กับรุ่นเลยครับ โอ้ปลาเข็งครับ โอ้ ปาดจิทู ปลาเข็งแม่ใหญ่แม่คักแท้เนี่ยแท้ ปาดปลาเข็งว่าเป็นตัวน้อยๆครับสี่นิ้วผมอยู่ครับ ขึ้นห้องก็ได้แต่รุ่นนี้เด้อครับผมนี่ ปลาเข็งอะไรไปนี่ครับ ติดปลาอย่างนั้น โอ้ <laughs> เบิ่งเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งเลยครับตัวปลา ติดเบ็ดโอ้ย ปลาเข็งหน่อยครับปล่อยแล้วทิ่มด้วยครับผมตัวหน่อยครับ ครับ มีดินครับมีดินครับมีดินครับ มีดินครับขั้นนี้ ขั้นนี้มีดินครับ ขั้นนี้มีดินครับ ปลาอย่าง โอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งครับ เดี๋ยวไปก่อนครับผมเดี๋ยวกลับมากู้เอาครับ ปลาเข็งตั้งเมียใหญ่ๆครับสามนิ้วสี่นิ้วครับ ปลาเข็งครับคันไฟอยาก เอาปลาเข็งก็เอาเงี้ยจิ้งหรีดด้วยครับผม ปลาเข็งนี่มากขนาดครับเงี้ยจิ้งหรีดครับ โอ้นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกครับนี่ โอ้นี่ปลาดุกครับ เบ้ยพี่น้องโอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับโอ้โห ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับโอ้ปลาดุก ยามเช้าก็พอได้เก็บอยู่เด้อครับผม ยามเช้าก็พอได้เก็บอยู่ครับ ยังมีตัวให้เก็บอยู่เด้อครับผมยามเช้า น้ำก็เริ่มไหลครับน้ำฝนตก ท่วมเบิดแล้วครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้เบิ่งนะครับผม ปลาเข็งยามเช้าเราก็ได้อยู่สองตัวครับปลาดุกอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นบ่น้อครับพี่น้อง นี่ครับผม กับเบ็ด เบ็ดหายสองหลังครับพี่น้อง งูมันครับสองหลังเลยครับผม บ่รู้ปลาว่าป่าหรือว่าคนมาลักเอาเนาะครับ ก็บ่แน่ใจคือกันครับบ่รู้ว่าผู้ใดมาลักหรือว่ามันเบ็ดหรือว่าปลาดึงก็บ่ฮู้เนาะครับผม ครับบ่เป็นหยังครับผม คืนนี้ฝนก็ตกแห้งเด้อครับพี่น้องยามเบ็ดแค่รอบเดียวนึงครับผม แต่ว่ายามเช้าปลาก็หลุดหลายตัวอยู่ครับปลาเห็นดึงเขาแต่ฟังยังก็หลายตัวอยู่ครับผม เป้าหมายนี่ก็ขันฝนบ่ตกเมื่อคืนก็สิได้ยามให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ ผมก็ได้ยามรอบนึงอยู่ครับเมื่อคืนนี่ ถ่ายตอนฝนตกให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับผมนี่ครับไม้ ที่เฮามาใส่เนาะครับมื้อนี้ครับ กะเบ็ดสี่สิบหลังซ้ำเก่าแล้วครับก็สิเหลืออยู่สามสิบแปดหลังครับเสีย เดี๋ยวก็สิยักเพิ่มนะครับผมนี่ครับ ปลาเค็งกะแม่ใหญ่อยู่เด้อครับผมนี่ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเค็งสองตัวครับผม กะคลิปนี้ก็ฝาก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่จะบ่ พลาดรับคลิปใหม่ๆของผมที่ลงไปเนาะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับผมช่อง แบบหากินอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็นะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อครับผม สวัสดีครับ